แปดสอง
ศูนย์แปดนั่นให้แล้วให้อีกให้แล้วให้อีก
อ่า
อันเดียวกันอันเดียวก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 ัน
อื
โอ
เดียวกัน้
อันเดียวกันเหมือน
ม
อืมแปดที่สามเดียวกันมั้ย
กันพี่น้อง อืม
โอ้มานำกันทางทางงาน
เมื่อกับเขาเมื่อเมื่อเขามาซื้อสิบหกบอกกับเก้าเจ็ดมาอันเดียวกันเก้าเจ็ดเดียวกันนี่เรื่องว่าเออ
อ่ะ อืม เดียวกัน
เมื่อถือสิบเขาถือสิบหกบ่
อืม
อืม
อ่า
ที่หกมันที่หกมันออกออกกลางเนาะมันออกเก้าเจ็ดมันออกบนเนาะมันบ่
อืม
อืม
ไอ้เดียวกันย่ารักเขาเลยย่า
บ่ยางเลยพี่น้องบ่ยาง คือเก่า
<laughs>
ยิง
พี่น้องอยู่อีกที่
ยิงซีเลยเงินหมดเลย
โอ
ฮะ
้
ยิงซีเงินเลย
โอ้ถ้าอยากวิ่งคือวิ่งสี่เลยพี่น้อง
ที่เดียวเลยเนี่ยเงินหมด
อืม
วิ่งสี่ได้พี่น้องบนล่างพร้อมเนาะ
แล้วขาด
โอ้
มันดังแล้วว่าขาดขึ้นสองตัวมันขาดขึ้นนี่มา
เออบ่ขาดทื่นมาสั่นได้พี่น้อง
สี่บนสี่ล่าง
อ่าแต่ว่าคันอยากมักหน่อยๆที่ว่าก็คือสองสี่
สองสี่เดียวเลย
เอองบหน่อยบ่
สองสี่เดียวเลยเดียวเลยหมด
ตัวเดียวเลยขาดปัดเลย
เอาเลยไม่เงินหน่อยเนาะสองสี่เดียวสองสี่
เออ
คืออีกสักไปยังอย่างพี่น้องอีกอีก
เออ
มันว่าแม่นี่มันมันออกที่สองวันบ่มันก็บอก
โอ
มันบอกสอง้สี่บ่
<laughs> อ
อืม
ไอ้บอลมันก่อนพันไปเขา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 กลับมันมันมีสามเทิงบ่
ืม
สามถึง
อ่า
เขาเอาตั้งแต่เขาถือสิบประมาณหนึ่งตั้งแต่มันบ่เขาถือสิบเขากลับไทยแล้วนะสิบสาม
อ่า
อ่าสิบ
สาม
โอ
สาม้ อ่าตามที่จริง
ไปว่าจบกลับมันเลยวันที่สามเนาะ
ตามที่จริงศูนย์มาสามหนึ่งแต่กลับถาเลย
เออ
กลับไทย
กลับขา
เออ
อันนี้คือกันพี่น้องนี่นี่คือกัน
มันบ่มันมันมันอะไรเดียวกันสามหนึ่งหนึ่งเดียวกัน
เออนั่นแล้วล่ะก็จะให้มันยางเนาะ
อื ม
ผมบอกแม่คอยว่าคอยว่ามันเดียวก็เอาครับเห็นเนาะที่ยังไม่ออกกลับจะเอากงไหม
เออจะได้ตรงๆอย่าให้ เอฟ ซี ถึงตรงๆฮะ
ก็คือมันเขาซื้อโจยตัวเองฮะ ซื้อแปดก็เออซื้อแปดบ่นอกแปดศูนย์บ่ก็บ่ถือกันนี่อะไรเขาซื้อแปด
อ่า เออ
ซื้อแปดออกแปดศูนย์เซแม่บ่กลับกันซื้อศูนย์แปดออกแปดศูนย์มาเหมือนบ่
เออ อ่า
แม่นบ่ฮะ
นั่นแล้ว
แม่นแล้วเขาซื้อศูนย์แปดมันออกแปดศูนย์นะ
ว่าว่านั่นก็ได้เออ
มันออกแปดศูนย์
นี่คือเดียวกัน
เลขตัวเดียวกันเหมือนหนึ่งสาม
เออ
เพิ่นสูตรมันมาสามหนึ่งแหละแต่เพิ่นหนึ่งไปกลับไปถ่า
อืม
ครับตัวข่อยแม่งแม่
อันนี้เจ้ากลับไปนี่เจ้ากลับไป
มันออกที่สองตัวเก่าเขาเลยขายสองที่ซื้อ
โอ้ มาเลยกลับสองสี่
โอ้บ่ดอกสี่สองเลยบาทนี้มาเอาสองสี่
ที่สองเอาอีกบอกตัวเก่าก็ได้มักกันเนาะผมบอกแล้วเนี่ย
อ่า
เออเอา
แต่ว่าเลข
ถ้าศูนย์เก่าเนี่ย
เพิ่นได้คำนวณมาจังสี่พอดีเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าได้มาพอดี
นี่ก่อน นี่ก่อนนี่ก่อนออกเมื่อออกศูนย์เก่าศูนย์สามออกสามเทียแต่สามเทียเนาะ
ฮะ อ่า
ศูนย์สามสามศูนย์มา
อืม
สามศูนย์ศูนย์สามออกสามงวดติด
แม่นแม่นแม่น
สามหัวซ้อนกันพอแมงเอาไปติดแน่เนาะ
เลย บ่แน่บ่นอนเนาะพี่น้องโอ้แต่งวดนี้ก็วันจันทร์นี่ก็คือ
อ่าเฮงเฮงนะคะ
ยืนยันคือกัน
อ่า
ยืนยันนอนยันคือกัน
แต่ว่าว่ามีเงินซื้อตัวเดียวก็ได้ซื้อสองสี่สี่สองก็ได้กันเห็นไหม
เออ
คันบ่มีเงินคันงบหน่อยอีหลีเตี้ย
สองสองสี่สี่สองพอเลยทำเลย
สองสี่สี่สอง
อืม
โอ้
เห็นแล้วพี่น้อง
พ่อเลยว่าสัตว์เด้
อันนี้เออนี่ไม่ยางอีกแล้วพี่น้องพี่น้องไม่ยางอีกแล้ว
เออ บ่ยางบ่ยาง
อายุน้ำเล่าไอ้กันสิไปรู้น้ำเล่าแล้ว
<laughs> บ่ยางมันมันพิการแล้ว
นี่
<laughs>
สามหมื่นแปดหรือสามหมื่นมา
เออ
มันไปเต็มมาเต็มเกาอยู่ไหม
มือ
สาม
มือแปดศูนย์นั่นบ่
นั่นแหละนั่นแหละเอ็ม
เออ
มือ
เรียกกัน
เนาะมือแปดศูนย์แม่มาหาเองเพิ่นป้ล่อยยามใดกับมันแต่แปดศูนย์มันสิมาอีหลีอยู่บ่เฮาว่า
โอ้ โอ เออ มันออกอีหลีออกปล่อยจะดอก
เออ
ซื้อแปดแม่ออกเป็นออกเสีย
พี่น้อง น่ะเพิ่นก็หามาลงทุนเองพี่น้อง
แม่นแม่น
บ่มีผู้ใดอยากให้มันหลุดดอก
บ่เพิ่นก็อยากให้มันแม่นรักไง
เออเพิ่นก็อยากถือเพิ่นก็อยากได้
หนึ่งสามนี่เพิ่นก็มันก็เพิ่นต้องเลยกลับไปท่า
อ่า
เตรียมเตรียมกับเตรียมกลับนะ
โอ้ทุกครั้งมันกลับ
อื
เห็น
ม
บางทีปกติศูนย์แปดบ่ออกแปดศูนย์เห็นไหม
บ่พี่น้อง เพราะว่า
อืม
ขาดปัดนี่เราสิอยากให้รักมันแม่นสิได้งบหน่อยบ่พลาด
อ่า อ่า
ดีเลย
อ่าคันผู้ใดงบหน่อยก็มีให้เพิ่นก็มีให้เลือกอยู่นี่เพิ่นก็วงกลมไว้ให้อยู่
<laughs> เอออย่ามาถามดูเถอะพี่น้องเพิ่นว่า
อ่าผู้ใด แม่น อ่า
อย่าถามดู
สิไปสิกลับกันแล้วแต่สิย่างสิย่างแบบใดก็พิจารณาเอา
อ่า อ
อืืมนี่หรือสิมานำกันนี่
ม โอ้
เสียงมาซื้อเอาจากเสียงห้องเลย
เออ
เออ
อัดซองซองนี่กัน
แต่ว่า ก็ติดสี่
บ่มันเป่ามันเอามันเป่าเป่าท้องฟ้องเหรอ
ติด
อืม
โอ
มันธรรม้ดามันธรรมดาว่าว่านมันมี
นี่โอกาส
อัน
สี่สี่มาบ่
บอกไปเลย
มีมี
มันมีอันหนึ่งศูนย์สอง
อืมเนี่ย
มันมีศูนย์หนึ่งสองอันเด็กเก่าน่ะเมื่อเห็นมันเก่าวันมาเก่ามา
ศูนย์หนึ่ง
อ่า
เก่ามา
แปดมาแปดเก้าศูนย์มาคอยวิ่งขึ้นคนเอาเรียนศูนย์มาเอาเขาเข้า
อืม
อ่า
เมื่อไหร่ให้กันเมื่อไหร่ให้กันเมื่อมันเป่ายังมือสามสามบ่
อืม
อ่า
สามสามผมไปซื้อเป็น
เอามาเอาบ่บ่เอาลงหมดซื่อๆแม่นบ่
เอาบ่ลงลงเอาคัดเอาไหม
โอ
เอาละศูนย์ศูนย์ก็ได้
้ เราคัดเอา
มันมีเก้าเก้าพร้อม
คัดเป่าคัดเป่านี่เป่าเมื่อศูนย์หนึ่งสองเลยมันมาตัวหนึ่งเราเอาคนเอาสอง
เออศูนย์หนึ่งสอง
อืมศูนย์หนึ่งสองเลย
โอ้มันสิมีศูนย์มีหนึ่งมีสองคัดเป่า
วันเก่าวันเป่าเก่าวันมันไม่มันมีแปดเก้าศูนย์เขาเรียกศูนย์เอาเก้าเก้า
อืม โอ้ เออ
โอ้
ตายตัวแล้วบ่เหรอ
เออ
โอ้
ศูนย์ศูนย์มันเอาให้มันสองเก้า
โอ้มันมีแปดมีเก้ามีศูนย์เลยเอาเลือกเอาศูนย์ศูนย์มา
ศูนย์ตัวเดียว
นั่นแล้ว
อ่า เก้าเก้าแปดแปดเบา
เอา
อืม
แต่งวดนี้คัดเป่าอีหยังก่อ
เอาไม่ดูเป่า
ศูนย์หนึ่งสอง
มีศูนย์มีหนึ่งมีสอง
อืมเท่านั้น
ก็เลยเลือกเอาว่าสองสอง
สองสอง
อืม
หนึ่งหนึ่งกับศูนย์ศูนย์บ่เอาว่าสั่น
อืม
อ่า
เขียนไว้เพิ่มกันพี่น้อง
เออคัดเป่า
ไป กล่าวไว้ถามเมืองพี่น้อง
อ่า
ศูนย์ศูนย์เพราะว่าคือคือเป็นสิหลายท่านหลายคนอาจจะฟังบ่ทัน
อืม
คือเพิ่นอยากตัด
เป็นเย็นหน่อยลง
คัดสูตรออกมาให้มันเหลือหน่อยให้งบหน่อย
อ่า ให้ให้เหลือหน่อย
ยังจังเส้นเป่านี่คันมื้อนั้นก็มีคือกันของเพิ่นน่ะ
มี
นี่
อ่าแต่ว่าเพิ่นตัดตัดเพิ่นคัดผิดโตเอาซื้อซะ
เออ ว่าจะแตกบนแตกล่างตัวสั่น
อ่า
เก่งก่อนเล็ก
เก่งก็เรียกว่าสั่นเด้อ
ที่นี่ อ่าที่นี่ก็มีนี่ตัวนี้นี่ศูนย์
อ่า
มีศูนย์มีหนึ่งมีสองความหมายแต่ผู้ใด
อ่า
ต้องสองหลา
มักมักมักเป่า
อ่ามักเป่าถ้าเพิ่นเลือก
สอง
จับมาคือสองสอง
ส่วนตัวเพิ่น
หรือจะเอาหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ก็ได้
ก็แล้วแต่แม่นแล้วแต่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาพิจารณาเอาอืม้ฟังคักๆพี่น้อง
โอ โอ้พี่น้องเอ้ย
บางทีข่อยก็ฟังพระท่านด้วยกันพี่น้อง
นั่นแหละเลขเพิ่นมีสูงแต่ว่าเพิ่นตัดออก
เพิ่นตัดพอ
เพิ่นคัดออก
เพิ่นคัด
เลขหุ่นเขาต้องเรียกเป็นหุ่น
อืมบ่อยากให้มันหลายตัว
อ่าเอาฟังไว้ฟังไว้
แม่นแม่น
เดี๋ยวสิว่า
อืม
ออกมาแล้วจังมาเว้า
อืมแม่น
มันบ่แม่นนี่พี่น้อง
เพราะว่าเพราะว่าแอดมินก็เห็นเหมือนกันเนาะ
นี่เห็นเห็นเห็น
เห็นเห็นเพราะว่าของเรามันมีอีหลีเราคัดออกมันสิถึงมาหลายงวดแล้ว
อ่า อ่า อ่าเพิ่นคัดออกซื่อๆเพราะว่าย่านหลายตัวตอนนี้เพิ่นก็
อืม
เอฟ ซี ก็ว่า
อืม
โอ้จักสิตัวไหนแต่เพิ่นก็มีตัวเน้นให้
นี่
อ่าก็คือเม็ดเดียวจบ
แม่น
เออมันสิอยู่อิงติ่งบ่ว่ามันพิการพี่น้องเลขคือพิการไปบ่ได้แล้วว่าซั่นเด้
โอ้ มันย่างบ่ได้ติ
อ่า
วีซีวีซีเลย
เออเอาพิจารณาเบิ่งเอา
เออ
อ่านอวันจันทร์ที่สิบแปดนี่แหละพี่น้องจัง
อ่าเป็นแนวทางวันจันทร์
อ่าผู้ใดมักแนวทางน้ำเพิ่นฝากตอนก็พิจารณาเบิ่ง
อืม แม่น
เนาะเพราะว่า สามงวดสี่งวดติดก็แตกมาแล้ว
อืม
อ่า
บ่แน่เด้วันจันทร์นี่
อ่า
วันจันทร์เพิ่นเดี๋ยวก็สิแม่นที่หยังนี่นี่
วันจันทร์ส่วนมากจะแม่น
อืม
เนาะ
บูจิ
แต่ว่าวันพุธนี่เพิ่นว่า
เออ
ไอ้พวกที่สื่อนะของได้เนี่ย บังคับ
<laughs>
ไม่เหมือนนะบังคับชุดแปดมาบังคับ
เออ เออ
เรื่องแปดศูนย์
เพิ่นให้มานี่ส่วนมาก เพิ่นลงทุนเดี๋ยวเพิ่นบ่กลับพร้อมเด้พี่น้อง
บ่กลับ
ตัวใดคือตัวนั้นเด้
เลขเพิ่น เพิ่นก็เลยนี่แหละเป็นเลขจังซี่ล่ะนี่เป็นแนวทางเด็ด
อืม โอ้
ๆคือที่คือผู้ใดงบหน่อยก็ไปตามนี้เลยบ่ไปบ่กลับละ
ชื่อชื่อสามเอาสามหนึ่งชื่อแปดเอาแปดศูนย์
<laughs> อ่าน
เพราะว่ามันมันเป็นแนวทางเท่านั้นพิจารณาดู
อ่า
เมื่อไหร่เกียรติเนี่ยแปดศูนย์ที่มันที่มัน
เออ
เออ
ที่มันถึงมันครับ
เออ
โอ้คันแม่นตัวร่องมีตัวร่องบ่
ตัวร่างตัวร่างนี่
อ่าตัวร่อง
ตัวใดให้นี่
รูปกันแป๊กกันเคลื่อนกันอันด้วยเพื่อบ่พิการ
สี่มาเดียว
ฮะ
นี่
สี่สิบเอ็ดเห็นไหมเนี่ยสี่เอ็ดสี่เอ็ด
เพื่อ
สี่เอ็ด
โอ้
สี่เอ็ด
เอาพยาได้ชุดสำรอง
โอ้มันตูดไปไกลๆจังซั่นนี่
อืมอืม
มันบ่ได้ตูดไปไกล
มันเต้นตุดไปไกลบ่ได้เด้
บอแมน
มันมาไปแล้วเนาะ
เออ
มันเราคือเก่าแปดเหมือนไหมสี่เอ็ด
โอ
เจ้
คือเก่าแปดไหม
้
อืม
เราคือสี่เก่าแปดเหมือนก็ไปเก่าเก่านะเหมือนนา
โอ
อืม
อะไรเอาคือ้กันนะสี่เอ็ด
อ๋อ
ที่ออกไม่เห็นหาที่หาตัวนี่นะ
อ่า
เห็นบ่ล่ะพี่น้องเห็นบ่ล่ะเบิ่งเอาฟังเอาพิจารณาเอา
เอา แอดมินเขียนออกมาให้แล้วพี่น้องอันคันผู้ใดอย่าว่าซื้อตัวเดียวมันเสี่ยงปวดว่าซั่นเด้
เออเสียง
อ่า เคลื่อนจักหน่อยตูดมาจักหน่อย อ่าหามัน
เดี๋ยวสองมามาดิ
อ่าหาสองมามาก็ลดลงมาแต้มหนึง
เออให้พิจารณาเบิ่งเอา
อ่า อ่าแต่ก็ติดสี่คือเก่า
เออเอากล้องตัวนี้ไป
เอาเดี๋ยวเอาที่ซี่ไหมเอาเดี๋ยวซี่อย่างไหม
อ่าสี่เป็นตัวยั่ง
อืม เอาที่บอกไหม
อ่า
อืม
เออ โอ
เอาที่อ้ย่างตัวเดียวเลยไปหนึ่งมันไปไป
อืม
คือมันคือมันตัวกันไม่คือกันไม่เพื่อว่ามันตัวล่างเดียว
โอ้คือหมายถึงว่าตัวเด่นนี่ติดสี่เนาะ
อืม
อืม
ที่เอ็นที่แปดนี่นี่ไม่ใช่
บอกง่ายๆอันบอกง่ายๆสี่ตัวเด่นสุด
นี่บ่อันที่อันที่แปดคือออกขึ้นที่หกเหมือนนะที่แปดเนี่ยออกขึ้นที่หกเหมือนไหมที่หกเขาเก็ตไหมใช่ไหมเนี่ยเนี่ยที่แปด
เออที่แน่ๆนะคือตัวเด่นสี่สี่คู่สี่หางนี่คือสี่หนึ่งสองสี่สี่แปดศูนย์สี่
นั่นแหละ
สี่หางของเพิ่นนะพี่น้อง
ออกขึ้นที่หกมันออกที่ออกที่แปดเนี่ยไม่ใช่มันออกที่หกเขาเก็ตมันออกขึ้นแปดเลยเด้
อ
ที่แปดเลยเด้
โอื
ม้ ตัวมันมันแปลกหมู่อยู่นี่นี่
อ่าศูนย์สองห้าสองนี่
เอา เอามันแปลกหมู่อยู่แอดมินก็เพิ่งจะ
อันนั้นมันมันบ่ที่ว่าให้เป็นบนล่างที่เราขึ้นมาเนี่ย
เออแต่บ่ถามเรานี่ก็บ่ฮู้เด้
บนล่างที่นี่
โอ้เพื่อเพื่อบดเขาบนล่าง
นี่
คันที่ว่าที่ว่าบนล่างคือว่าซ้อมมากบางทีเนี่ยเป็นนะ
อืม โอ้
อืม
ปกตินี่เพิ่นสิมีสี่คู่สี่หาง
อ่าปกติมีแค่นั้น
อืม
นี่ มาเข็นถึงลูกพี่น้องนี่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 
<laughs>
กันตายกันกันตายที่ดอกขึ้นมา
นี่ อ่าอันนี้มันมันแปลกกว่าหมู่นี่
เออ
กันตายที่ดอก
อ่า
พิจารณาเอา
เออ
เอฟ ซี แฟนช่อง
มันออกก็เก็บมันมันออกมันออกสิบหกมามันมันมันสี่แปดธรรมดามัน
โอ
อื
อืมนั่
้
ม
นแหละ
ติดซีว่าซั่นเถอะ
ที่สี่ตัวที่ที่อย่างเขาที่ที่เดียวนะ
อืม
โอ้สี่อย่าง
อืม
คันเป็นสี่ตัวสี่หางก็คือติดสี่
มึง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 ฮะมึงก็ใจ
อืม หึ
ฮะ
อันห้าสองบ่ ห้าสองนี่ หาสองออกคู่ออกออกออกเมื่อออกมันออกเออเออออกกันศูนย์สองออกที่สิบเจ็ดมันมาสิบเจ็ดมาสิบเจ็ดสิบเจ็ดมันมามันมา
สิบเจ็ดบนล่าง
เออโบราณไงมันศูนย์สองคือออกกันเนี่ย
เอา
มันหาสอง
อืม
โอ
เรากำ
้
หาสองออก
ลังคำนวณอยู่พี่น้องเราคำนวณแบบนี้ได้พี่น้องเราเมือง
มันมันเป็นสูตรมันเป็นสูตร
มันออกห้องเก่าไหมออกห้อง
โอ
เออออกความเก่า
เก่าไหม จับ้ไปทับมาจะไปไม่เลย
เอาเขาไม่ได้ทรายเนี่ยนะทั้งบนทั้งล่างตัวเดียวดีนะคือจังสิบเจ็ดเมื่อนั้นได้ไหม
อะไรศูนย์นี่ศูนย์สองเลย
โอ
โอ้ถ้าผู้
ศูนย์สองเลย้นี่ศูนย์บนล่างไม่ออกนะ
ถ้าผู้ได้มักตัวนี้
เอาเอาคนบนล่างเลยศูนย์สองบนบนล่างเลยกับตีประมาณเนี่ย
โอ
อ่า ถ้าสี่ไม่มา
้
ออกศูนย์สองสองเลยเนี่ย
ฟาดใส่ดึกใส่ศูนย์สองเลยว่าสัตว์เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ก็เป็นตัวร่องนี่ตัวร่อง
เออ
เออ
สี่กับสองนี่
เออเออ
โอ้เอา
อย่างนั้น
เอาพี่น้องเอ้ยเอาพิจารณาเอา
ถ้าวิ่งถ้าวิ่งไปวิ่งเข้าห้องเก่าเลยบ่วิ่งห้องใหม่เนี่ย
อ่า
บ่เอาไปเดี๋ยวทำน้ำเอาห้องเก่าเลย
เอาเที่ยวทางข้องเก่า
ห้องเก่ามา
โอ้โจคำคำนวณออกมาคว้างกอมัน
อืมห้องเก่า
ทางยางกอมันมาจันเถอะ
เออเอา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 เก่าตลอดบ่ห้องใหม่เชีย
อืม อ
โอ้เพิ่นบ่เอาคว้างใหม่เพิ่นว่า
ื ม
ผู้ใดสิมาให้ก็บ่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 เอาบ่เอา
<laughs> เอาพี่น้องเนาะ เอารุ่นกันไปน้ำกันวันจันทร์ที่
สิบแปด
สิบแปด จะได้เฮไม่แน่อาจจะบนล่าง
อืม
ตัวเลขทุกตัวทุกสูตรที่เพิ่นเอามาเนี่ยมันออกเคยออกมาแล้ว
มันเป็นทางยางดึกของเลข
อ่าเป็นสูตรเนาะ
ของเล็กแรกของมันหมดแล้ว
อ่าเอา
อืม
ของมันของมัน
ซกๆมันๆนำๆเรื่อยๆครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่เก่าเก่าเก่าลืมลืมข้าว